จะเป็นเศรษฐี
ฉันละสิฉันละสิ
<laughs> รีบเลยพรุ่งนี้พรุ่งนี้รวยนะครับอ่ะวันนี้ก็ถือว่ามีแนวทางนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ ค่ะ
แต่บอกไว้ก่อนเบาได้เบานะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นนะครับบอกอุ้ยถ้าเจออะไรแบบนี้เนี่ยถือว่ามาให้โชคให้ลาภเป็นงูจงอางสีเหลืองทองเลื้อยมาผ่านหน้ารถนี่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 
หายากนะ
เฮ้ย
ขอทะเบียนรถก่อนเลยพี่ก้าหนูไม่สนใจอะไรแล้ว
เดี๋ยวโอ้โห ใจร้อนขนาดนั้นเลยเหรอฮะห้าหนึ่งเก้าสองครับทะเบียนรถของเธอหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยอัดคลิปเอาไว้นะครับขณะที่เจองูจงอางสีเหลืองแบบโอ้โหยักษ์เลยนะครับความยาวประมาณสองเมตรโอ้ยเลื้อยผ่านแบบนี้
อาจ้า ปกติเราจะเห็นดำเมี่ยมเลยนะพี่ก้า
ใช่ แล้วเลื้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยเข้าไปในพงหญ้านะครับก็ยังดีไม่มีรถเนี่ยแล่นสวนมาพุ่งทับนะครับหญิงสาวเจ้าของรถก็ภาวนาเลยบอกงวดนี้ต้องมาแล้วนะขอเป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะหลังจากเธอนำคลิปนี้โพสต์ลงใน TikTok ผ่านไปไม่นานครับหลายคนชาวบ้านชาวช่องโลกออนไลน์ก็ไม่พลาดนะครับบอกขอส่องเลขป้ายทะเบียนรถหน่อยได้ไหม ได้เลยนะครับเพราะว่าเชื่อว่างูเลื้อยมาเนี่ยน่าจะมาให้โชคนะครับเธอเองก็มาเผื่อแผ่นี่ฮะก็โพสต์รูปเลยนะครับพร้อมป้ายทะเบียนรถเลยนะฮะห้าหนึ่งเก้าสองแล้วก็ระบุว่าใครดวงดีก็ได้ไปนะคะเผื่อแผ่ค่ะงวดนี้งานนี้หลายคนนะครับเข้ามาขอบคุณแล้วก็บอกต่อว่าต้องมาแน่ๆแล้วก็บอกเขาเห็นเลขที่หางงูตรงพื้นด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ เหรอ ไหน
ตรงไหนอะอ๋อตอนที่เลื้อย
ตาดีมาก
นั่นไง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 เห็นไหมเห็นไหมขาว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 อ๋อ
อ๋อ
ศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
แม่งูเอ๋ยเอ๋ยสิเอ๋ย
เอ๋ยเอ๋ย
เจ้าให้โชคใช่ไหมใช่
ไม่ฉันหนีฉันหนีร้อนฉันหนีร้อนค่ะบนถนนฉันหนีร้อนไปพงหญ้าอ่า
เอาเหรอเหรอนี่ร้อน อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะเบาได้เบาจริงๆแล้วนะคะ
บอกได้เบาครับ
ค่ะไปต่อกันที่ศาลารอรถโดยสารหน้าวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีอยู่ริมถนนชัยนาทสัพพยาจังหวัดชัยนาท
ครับ
คุณผู้ชมเชื่อเรื่องเสาตกน้ำมันไหมคะ
โอ้
มีความเชื่อไหม
มีความเชื่อ
บางคนบอกว่าตามความเชื่อนะถ้าเสาตกน้ำมันนั่นหมายความว่ามีเทพพยดาหรือแม่นางอะไรสักอย่างเนี่ยมาสิงสถิตอยู่หรือเปล่า
ครับ อืม
นี่ค่ะปรากฏว่าจุดนี้มีคอหวยเดินทางมาจุดธูปไหว้อธิษฐานขอโชคขอลาภนะคะแต่ละคนจะนำอาหารคาวหวานของเส้นไหว้มาสังเวยถวายก่อนที่จะใช้วิธีการหาเลขเด็ดจากเสาตกน้ำมันที่อยู่ด้านหลังฝั่งซ้ายของศาลารอรถตรงนี้
ครับ
และด้วยวิธีการเฉพาะตัวของที่นี่ก็คือการใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายตามรอยของคราบน้ำมันค่ะแล้วก็ลายของไม้ที่มันปรากฏออกมา เนี่ย เห็นอะไรอ่ะ พี่ก้า พี่ก้าช่วยดูหน่อย
ไม่เห็นเลย
แป้งเต็มเลยอ่ะพวงมาลัยเต็มเสาเลยอ่ะ
ไม่ อ๋อ ครับ
ต่างคนต่างเห็นเลขตามจินตนาการของตัวเอง
อ๋อ
ตาม ดวงแล้วกันอาจต้องใช้คำแบบนี้นะ
ครับ ครับ
มีตัวเลขที่หลายคนพูดตรงกันนะคะ อ่ะไหนลองฟังเสียงได้ไหม ฟังเสียงได้ปะ ไม่มีเสียงเหรอ
อ๋อ
โอ้หกห้าหนึ่งคุณผู้ชม เออ <laughs> เขาบอกมา
อ้าวอืมครับ
ใครผ่านไปผ่านมาเขาก็บอกว่าเออ ส่องเลขตรงเสาตกน้ำมันตรงนี้จนเอาไปซื้อรางวัลถูกมาแล้วสี่สิบกว่างวด
นี่ไงมันพีคอยู่ตรงนี้พีคตรงที่ว่ามันมีคนถูกมาแล้วกว่าสี่สิบงวด
อืม ใช่
เออนะสักทีหนึ่งอะไรอย่างนี้นะหลายคนก็บอกแบบนี้อืม
ไหนเลขอะไรนะแป๊บนึงนะหกห้าหกหนึ่งห้า
หกหนึ่ง
เออ เออ
อ้าว ยังไม่หมดนะครับคุณผู้ชมครับแนวทางวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเจี๊ยบชอบกินผัดไทยไหม
ชอบมาก
ผัดไทยในผัดไทยก็ต้องมีถั่วงอกแล้วก็ต้องมี
มีกุยช่าย
ยังไม่พอต้องมีอีกอันนึง
ต้นหอม
ไม่พอต้องมีอีก
เอ่อกระหล่ำอะไรอะไรปีปีนะ
หัวปลี
เออหัวปลี
หัวปลีอ้าว <laughs> อาจจะไม่เข้าได้พาไปดูปลีกล้วยประหลาดครับ
เอ้า ไหน
ประหลาดยังไงลักษณะก้านของเครือกล้วยเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินฮะมีความยาวตลอดลำเครือเนี่ยจนสุดปลายปลีกล้วยเนี่ยโหยพูดยากเหมือนกันนะประมาณสามสิบเซนติเมตรครับส่วนอีกเครือเก่าหนึ่งเครือเก่าหนึ่งเครือ
เออ
ยาวประมาณห้าสิบเซนติเมตร
โอ้โห
มีลูกติดเครือเนี่ยสี่ลูกครับ
เออ
อยู่ที่บ้านไพรพยัคฆ์หมู่ที่สิบเอ็ดตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับแล้วเขาบอกเนี่ยจุดนี้ไม่ต้องห่วงฮะเป็นแปลงกล้วยน้ำว้าก็มันมีเยอะนะมันก็ต้องมีแปลกๆโผล่มาบ้างแหละเนื้อที่ประมาณสองงานครับชาวบ้านเนี่ยปลูกเอาไว้ชาวบ้านที่รู้ข่าวแน่นอนครับเห็นโพลนโพลนโพลนไหม ขาวโพลนไปหมดเลยเอาแป้งมาโรย
แป้ง เอากระป๋องใหญ่มาด้วย
แล้วก็จุดเลขธูปครับอ่ะเลขธูปเสี่ยงทายนะครับอ่ะตาดีได้ตาร้ายเสียดูเอาเองแล้วกันนะครับบางคนก็มองเห็นเป็นเลขเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดมั่งเลขธูปที่ได้ก็สี่ห้าเจ็ดแล้วแล้วแต่จะเห็นเป็นเลขนะครับตามความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะครับ
เออ เออ ดิฉันขอชื่นชมพ่อแม่พี่น้องที่มาเนี่ย
โอ้นี่ แปลกนะ ครับ
กลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอนอ่ะมาขอโชคกันน่ะ
อ๋อก็ อืมความหวังของคนไทยไงเขาบอกอืม
เออ มาขยับยังอยู่ที่สุรินทร์นะพี่ก้า
อ่ะอยู่สุรินทร์นะครับ
ยังอยู่สุรินทร์พาไปดูบ้านหลังหนึ่งคุณผู้ชมคะ
ครับ
นี่ ขี้เกียม
จิ้งจก
<laughs> บักขี้เกียมจิ้งจก
ที่บ้านเรียกจักจิ้มจักจิ้ม
จากจิ้มป่ะ
จักจิ้มครับ
อาคนเหนือนะ
อ่า
สองหางคุณผู้ชมอยู่บ้านโคกลำดวนหมู่สิบสาม
อ๋อ เออจริงด้วย อ๋อ
เห็นไหมคะตำบลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะจิ้งจกสองหางที่คุณอุดมแก่นเพชรส่งมาให้ผู้สื่อข่าวสุรินทร์บอกว่าตอนนั้นตัวเองกำลังนั่งดูทีวีอยู่ช่วงค่ำวันนี้ค่ะจู่ๆจิ้งจกสองหางตัวนี้ตกลงมาใส่ก่อนจะตายไปต่อหน้าต่อตาทั้งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเชื่อว่าจิ้งจกสองหางตัวนี้มันมาให้โชคค่ะ
ครับ
และสำหรับความเชื่อเรื่องจิ้งจกสองหางเขาเชื่อว่าหากใครมีไว้จะค้าขายดีเรียกทรัพย์สินเงินทองและก็ช่วยเรื่องโชคลาภการเสี่ยงโชคอันนี้พี่อุดมเขาบอกมานะ
อ๋อ
แต่มันแห้งแห้งตายแล้วอะ
เนี่ย แห้งตายแล้วก่อนที่มันจะตกมาตายมันทักด้วยนะ
ว่า
เบาเบาได้เบาขนาดเรายังตกมาตายเลย
เอาเหรอ
อ่าใช่
เออเนาะ
ก็ต้องเบาๆเลยนะฮะอ่ะปิดท้ายคุณผู้ชมครับที่ปราจีนบุรีอยากให้ช่วยกันดูหน่อยนะครับเจ้าของคาเฟ่เนี่ยเขาเอาธูปพร้อมกับน้ำแดงไปจุดเลยฮะแล้วก็ขอเลขกับจอมปลวกครับลักษณะสีดำๆเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะ
เออ อืม
ลักษณะรูปร่างคล้ายกับอะไรคุณป้ากำลังก้มๆเงยๆดูพินิจพิเคราะห์อยู่
ไหน เสา
ไม่ใช่ดำๆดำๆข้างล่าง
เหมือนอะไร ข้างล่างเหรอ
ดำๆข้างล่างเนี่ยเด็กก็มาผู้ใหญ่ก็มามากันหมดก้มดูนะครับ
ให้ให้เจ็บมองไหมพี่ก้า
อ่ะยังไม่บอกแล้วกันว่าคือมันลักษณะเหมือนอะไรมันอยู่บริเวณกลางป่าที่ตั้งของร้านกาแฟครับอยู่ที่บ้านเลขที่สองเจ็ดเก้าหมู่หกที่จังหวัดปราจีนบุรีชาวบ้านก็จุดธูปประมาณสักสิบนาทีตัวเลขที่ธูปก็ออกมาปุ๊บเห็นชัดเจนเลยนะครับเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่านี่โทรศัพท์ถ่ายเอาไว้เดี๋ยวก่อนที่จะนำตัวเลขเนี่ยไปเสี่ยงโชคต่อนะครับเจ้าของคาเฟ่บอกว่าตนเองเนี่ยอ้าวเห็นยังเห็นยัง
อ่ะ เออ อ๋อชัดมากเลยอ่ะ
ชัดเลยคนนั่งสมาธิแล้วก้มหน้าอยู่ครับ
อืมเห็นเหมือนกันไหม
เขาจินตนาการ
เห็นเหมือนกันนะเออ
เขาจินตนาการเป็นแบบนี้
มันเหมือนเด็กนั่งก้มหน้า
อ๋อนี่แหละฮะบอกเดี๋ยวถ้ามันถูกนะก็เดี๋ยวจะเอานี่แหละฮะเอาเงินมาพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เนี่ยให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ
เนี่ยฮะแล้วก็สุดท้ายก็ถ้ารับโชคก็จะเอาเงินมาทำร้านกาแฟให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
อ่า
ก็จอมปลวกอะเนาะมันก็มันมันมันแบบอ่าตามรูปตามแบบธรรมชาติได้อะไรแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
เบาได้เบาเนาะ
เบาได้เบาแต่พรุ่งนี้เราจะรวย
ครับ ครับ
อุดหนุนรัฐไปเรียบร้อยแล้วซื้อลอตเตอรี่เพียบเลย
อืม